เอาพี่น้องตอนนี้เขาก็มาถึงหม่องที่ที่ทำมาหากินแล้วล่ะพี่น้อง อายกสะดุ้งครับผม อ่ามื้อนี้เซียนสะดุ้งมาทั้งหมดเก้าคนพี่น้อง อ่ามาทั้งพี่ละพี่น้องบ้านหน้าสีนวลว่าซั่น เออ ทางกาฬสินธุ์พี่น้องเอา เนี่ยคือบรรยากาศเขามาฮอดหมองแล้ว เอ่อทางเซียนสะดุ้งก็เริ่ม อ่าเตรียมสะดุ้ง
ตัวเจ้าบ่
คนละครับพี่น้องเอา เบิ่งบรรยากาศใกล้ๆพี่น้อง
มือได้ก็ได้มือบ่ได้ก็บ่ได้
เออเอา แล้วครับ ของพี่น้องของ เออของใหญ่ครับ เออเขาไปทั้งพุ่นไปทั้ง อ่าห้วยมูลกา
บ่แล้วหามากิน
ปลาก็บ่มันได้ขึ้นพี่น้อง เออเขาก็เลยอ่าเปลี่ยนแผนว่าซั่นเออมาทางบ้านหนองไผ่หน้าสีนวล นี่แหละครับตอนนี้ก็กำลังเตรียมสะดุ้งอยู่พี่น้องแต่ว่าก็จักสิได้ปลาบ่ได้ปลาเขาก็ทำมาลุ้นกันนะพี่น้องเด้อ เออมื้อนี้ก็ถือว่าทุลักทุเลอยู่พี่น้องอ่าหนทางค่อนข้างลำบากพี่น้องอ่ะพี่น้องนี่ก็เซียนสะดุ้งเฮาครับผม
หนีหนีหนี
เออขอเขากล้องน้ำเลยว่าสั้นว่า นี่ล่ะพี่น้อง เออ โอเคครับผมอ่ะ เบิ่งบรรยากาศตรงกันพี่น้องเป็นจังได นี่แหละครับมากันทั้งหมดเก้าชีวิตเก้าคนพี่น้อง หาอยู่หากินครับผมเซียนสะดุ้งเฮา อืมพูดละครับ ตอนนี้ก็ต้องเฝ้ากินข้าวกินปลาซะก่อน อืมต่อไปก็สิหาปลาเด้อพี่น้องเด้อ พูดละครับเอานี่คือข้าวเช้าครับ กินตอนสี่โมงเช้าพี่น้องข้าวเช้าเด้อ พูดละครับ เอากราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องไทยอีสานมันเฮาทุกคนนะครับเด้อ อ่ามื้อนี้ลุงโบพาเบิ่งการทำมาหากินอีกมื้อนึงละพี่น้อง อ่ามื้อนี้เฮามาพี่ละครับไกลอีหลีพี่น้องเขื่อนลำปาวว่าซั่นว่า เอา ทางบ้านหน้าสีนวลบ้านหนองไผ่บ้านหน้าสีนวลพี่ละพี่น้อง เอาเบิ่งบ่าวอาทิตย์วานแหพี่น้อง อ่าอันดับแรกลำดับแรกมื้อในมื้อนี้พี่น้อง
โอ้เห็นแต่เซียนกันเจ้าเห็ดครับพี่น้องมาลองเบิ่งดูบัดนี้
ลองเบิ่งพี่น้องว่า
ปลาพ่อนผู้ดีปลาพ่อนผู้ดี
อ่าสิมานซ้ำใด อ่ามื้อนี้ก็ค่อนข้างครึ้มพี่น้องเนื่องจากว่ามีพายุเข้าตั้งแต่มื้อวานนี่แหละพี่น้อง เออฝนตกเบิดมือเบิดขึ้นแต่ว่าตอนนี้ก็เซาตกแล้วพี่น้องเอามาลุ้นแหต่อเอาเลยครับ อ่าจังหวะวานแหสวยๆของบ่าวอาทิตย์พี่น้อง อ่าลงไปแล้วครับผม เอา เลิกบ่ว่าสั้นว่า เออน้ำท่วมหัวเข่าพี่น้อง เออบ่เลิกปานใดว่าสั้น แต่ว่าปลากะบ่อนอยู่เรื่อยๆพี่น้อง เออคาดว่าจะเป็นน่าจะเป็นปลาขาวปลาขาวเกแหละพี่น้องบ่อนอยู่ เออ พวกละครับสวบ น้ำจับจับอยู่พี่น้อง
ยะยะ
หญ้าวะหญ้าพี่น้องหญ้าครับ เออเอา เอาสีได้ปลาบ่ว่าสั้นว่า เอา
ไอ้ปลาขาวสองตัวพี่น้อง
ปลาขาวสองตัวพี่น้องเอา
เอา
นี่แหละครับก็คือผลงานของบ่าวอาทิตย์นี่ก็คือแหจังหวะแรกของเราพี่น้อง
สามตัว
สามตัวครับผมเอา พ่อได้กินพ่อได้กินพี่น้องวานตาฟังว่าสั่นว่า
ทีมงานมาหาอยู่หากินพี่น้องบ่ได้ถ่ายคลิปมื้อนี้
เอาพี่น้องเดี๋ยวคือบรรยากาศตอนนี้ครับผมตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงเช้ากว่า เออแดดฝนก็รู้สึกว่าร้อนอีหลีพี่น้อง เอา ทางคุณเขาไว้แล้วว่าสั่นว่าเอาพี่น้องเบิ่งกันครับ เอาไล่กันเรื่อยๆครับผม อ่ะพอได้เก็บพี่น้อง อ่ะได้กันเรื่อยพี่น้อง อ่ะพอได้ตักพี่น้อง อ่ะปลาสูตรมาแล้วพี่น้องปลาข้าวสูตรครับ อ่า อ่ะพี่น้องตอนนี้มาเป็นมูแล้วครับปลาเอา พี่สวยพี่น้อง เข้าตัวพี่น้องเข้าตัวครับ ปลาโซ่เอา ได้เรื่อยๆครับ คุณนะครับโอ้สอนสอนครับสอน อ่าครับพี่ก็ได้ครับพี่น้องได้กันเรื่อยๆครับผม อันนี้ก็คือย่างลงไปอ่ายกสะดุ้งยุกกลางน้ำเด้อพี่น้องเด้อเออบ่ได้อยู่ตับฟังครับผม น้ำกับบ่เลิกครับผมเต็มที่กะพ่อเพียงเอิกนี่แหละพี่น้องเอา บางมองก็ตื้นๆครับมองกลางๆแต่มันเป็นโน่นไหมพี่น้อง เอา ยังได้อยู่พี่น้องแต่ว่าตัวน้อยก็อยากรอดตาสะดุ้งแน่พี่น้อง พอได้เก็บพี่น้อง เอาพี่น้องเอาสวยอยู่พี่น้องปลาเอา เป็นปลานิ่นครับ โอ้ได้เรื่อยๆพี่น้องเอา เอาพี่น้องปลาของเรานอนคืออยู่บนพี่น้อง เอาคุณจะพ่อ เอา นั่นแหละครับปลาครับ อันนี้น้ำพ่อเพียงตุ่มหม่องนี่พี่น้อง ปลาขึ้นโคกเวิร์ดครับ เอามาแล้วครับมาแล้ว เอา อันนี้ก็คือยางยกสะดุ้งพี่น้องอ่า เอาตั้งเห็นตัวปลาพี่น้อง เอามา สวยพี่น้องเอาได้ตักแล้วครับได้ตักแล้ว ที่แหละครับพี่น้องน้ำท่วมมาฮอดพี่แล้วพี่น้อง เออโอ้ยเดี๋ยวลุยน้ำเลยพี่น้องเอ้ย เอา นี่แหละครับ คือบรรยากาศพี่น้อง <laughs> อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นบรรยากาศน้ำท่วมพี่น้อง เออ ปลากัน นี่แหละครับ เห็นว่าอยู่ห้องเครื่องอยู่แล้วพี่น้อง เอาเบิ่งเมียยกสะดุ้งมาดิเอาพี่น้อง เห็นได้หัวเราฮือแล้วว่าสัตว์ว่า มาจากไส้โน่นสะอาดปะละพี่น้อง เอา ยังบ่ทันได้ได้ปานใดครับ ผู้เจ้าสีดยางลงไปนำผลเราไปเรื่อยๆพี่น้อง เออยกไปเรื่อยๆครับผม เอา อ่าที่โทษ อ่าแม่งกระบี่เลยแม่งปอพี่น้องเพื่อครับวุ่นวันวุ่นวันอยู่พี่น้องเอา ปอด พักเลยครับแม่งกระบี่ครับหรือแม่งปอมาแล่งปอเขานี่แหละพี่น้องเอาโอ้ยน้ำก็พ่อเพียงเข้าแล้วพี่น้องหายกน้ำตะปัง เออ ตากล้องก็สิไล่ปลาออกไปให้ เออย่างมาเรื่อยๆพี่น้อง ปลาเขาสะดุ้งแล้วว่าสั่นว่าเอาไป
เอามา ปลาคอตัวไข่เนาะ
อืมเอา
ตรงนี้
บ่มีครับบ่มีเอาไปเรื่อยๆครับผม เพื่อคือวิธีการทำมาหากินของอีสานบ้านเฮานะพี่น้องเด้อ เออมีปลากะมาครับพี่น้องบ่มีปลากะมาคือเก่าล่ะครับ เออนี่แหละครับ เอามาแล้วพี่น้องมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาปลายังอ่ะ
มาเจ้าหน่อย
โอ้ยเอาได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่ อ่าตื่นตากล้องลงไปพอแล้วครับเขาสะดุ้งเลยพี่น้องอย่าลืมนะพี่น้องเด้อกันมาคลิปแบบนี้สนุกสนุกแบบนี้อ่าอย่าลืมติดตามชมทั้งช่อง YouTube ช่องไทยอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อหรือบอกกับทางแฟนเพจ Facebook ช่องไทยอีสานเฮากันละพี่น้อง เอ่อคันมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตาม ให้นำเลยนะครับเด้ออ่าเพื่อเป็นกำลังใจครับทีมงาน อ่าช่องไทยอีสานบ้านเฮาพี่น้อง เออแต่ว่าที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งพี่น้องแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆเอาไม้กันเบิ้งสนุกสนุกแปลกๆตาแบบนี้พี่น้อง เออเอามื้อนี้ก็ ลุงโบก็ขอขอบคุณหลายๆที่ติดตามชมพี่น้อง พ้อกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ พวกละอาจจะไปเก็บเห็ดต่อละพี่น้อง เออมื้อนี้ปลาบ่ได้ก็สิเก็บเห็ดต่อละครับ <laughs> เห็นเขาเจ้าเก็บเห็ดอยู่ข้างทางก็สิไปซ่องเบิ่งครับ เออว่าพ่อเป็นตาได้เก็บเห็ดถ่ายคลิปเอาว่าซั่นว่าเอ้า อ่าขอบคุณหลายๆนะครับเด้อติดตามชมอ้าวพ้อกันในคลิปหน้าครับ